สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฮาลิเงินค่ะ
วันนี้เขามีงาน Visserijdagen ค่ะ เป็นงานวันประมงของเมืองนี้ค่ะ
จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาค่ะ ถึงวันที่ หนึ่ง กันยาค่ะ นี่ค่ะคนเต็มเลยค่ะ โนนจ้ะนี่ก็เป็นเมืองฮาลิเงินค่ะ นี่ค่ะ เมืองฮาลิเงินนี่ก็จะมีชาวประมงเยอะค่ะ มีเรือมีท่าเรือเยอะมากค่ะ มีคนตกปลาเยอะค่ะ เป็นเมืองขึ้นชื่อเมืองตกปลาเลยค่ะ ของจังหวัดฟริสแลนด์ค่ะ เอ่อจังหวัดที่เราอยู่นี่แหละค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้องวิเดีย สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ไหนขอดูหน่อย โอ้ โอ้น่ากลัวจังเลย สวัสดีค่ะป้าป่า เออเดี๋ยววันนี้กิ๊บก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมค่ะ เขาก็จะมีทั้งปลาสด ทั้งหอยแมลงภู่ค่ะ ทั้งโชว์งานต่างๆค่ะในเมืองค่ะ ให้ทุกคนชมค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นไอ้นี่แหละค่ะ เป็นท่าเรือค่ะนี่ ตรงนี้ก็เป็นใจกลางเมืองของเมืองฮาลิเงินเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ โนนค่ะ น้องเบียร์ได้ลูกโป่งฟรีแล้วค่ะโนนพี่นุงนิงกับพี่แฟงก็มาค่ะเออนัดกันมาด้วยค่ะมาเดินเที่ยวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในค่ะ ของกินเยอะมากเลย พี่นุงนิงกินอะไรไปแล้ว หอยไปแล้วค่ะ หอยไปแล้วอร่อยมาก เออพี่เดียไหนได้ลูกโป่งฟรีด้วยค่ะ ว้าวคุโช นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองค่ะนี่ หาเรื่องเงินก็เรือเยอะค่ะ แล้วก็มีทั้งทะเลติดทะเลด้วยค่ะ ชาวประมงก็เยอะค่ะ ผู้คนเยอะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนไปดูเขาเต้นซัมบ้าก่อนค่ะ โนนค่ะเสียงดนตรีค่ะ เชิดสิงโตหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ตรงโน้น <laughs> บรรยากาศ ตอนนี้เราก็พากันเดินมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางทะเลค่ะนี่ มีน้ำทะเลค่ะที่ฮาลิเงินค่ะ เรือก็เยอะค่ะ โน่นแล้วค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนเดินไปหาดูของกินฝั่งโน้นก่อนค่ะโน่นจะคนเยอะมากเลย
เด็กก็
ของเด็กก็มีค่ะบิเดียบอกของเด็กก็มีอันนี้คือกรรไกรอะไรลูกกรรไกรตัดผมเลยคะ โอ้นี่ค่ะกรรไกรตัดผมก็มีขายค่ะสวยจังเลยสีสวยจังเลยค่ะ
อันนี้คือเอาสีม่วงตัด
บิเดียอยากได้สีม่วงโอ้โหบิเดียจะไปตัดผมเปิดร้านไปลูกไปนี่ค่ะร้านขายเสื้อผ้าเด็กก็มีค่ะมีทั้งเสื้อกันหนาวสวยๆเลยบิเดียเอาสีอะไรลูก
มาม่ามีลูกนี้ให้หนูไหม
เอาโลนลี่อะไรโอ้มาดูเสื้อเสื้อสวยมากเลยค่ะนี่ตัวละยี่สิบยูโรค่ะนี่เสื้อเด็กค่ะ ตัวละแปดร้อยบาทค่ะนี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะนี่ มีร้านขายเสื้อผ้าสวยๆด้วยค่ะ นี่ค่ะใส่สบายสบายค่ะนี่เต็มเลยผมเปียค่ะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยบิเดีย อันนี้สวยไหม อุ้ยโน่นค่ะอ๋อของเด็กๆจ้ะอันนี้อันละเท่าไหร่คะนี่ บิเดียสวยไหมโอ้เต็มเลยหัวหุ่นเต็มเลยชอบไหม <laughs> อันนี้ร้านขายของเด็กๆค่ะนี่บิเดียชอบมากเลยค่ะมีทั้งการ์ตูนค่ะ อ่าตุ๊กตาเต็มเลยนี่พวงกุญแจก็มีค่ะ ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ บรรยากาศครื้นเครงค่ะ โอ้ได้มาแล้วหนึ่งตัวอันนี้คือตัวอะไรเอ่ย ชื่อตัวอะไรคะนี่ โอ้โหเอาทุกอย่างเลยทีนี้ บิเดียวางก่อน เอาทีละอัน
Alle kleur gekozen?
บิเดียได้กลองค่ะอันนี้ห้ายูโรค่ะสองร้อยบาทจ้ะเออได้กลองไปตีกับเขาแล้วค่ะกับพี่เนาะคนบราซิลค่ะที่ดูมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะกระโปรงสวยๆก็มีขายค่ะตัวละยี่สิบห้ายูโรค่ะหนึ่งพันบาทค่ะนี่มีทั้งหลายสีเลยโอ้มีแต่ตัวสวยๆค่ะเดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนชมร้านนี้ก่อนค่ะ โอ้นั่นก็ตัวละยี่สิบยูโรจ้ะนี่ตัวนี้สวยมาก แบบนี้ค่ะ โนนค่ะนักตีกลองเหนื่อยค่ะพากันมานั่งฝั่งนี้แล้วค่ะเดี๋ยวสงสัยจะมาเล่นฝั่งนี้ค่ะเอาบิเดียไปไหนคะเนี่ยไปเข้ากลุ่มเลยค่ะ บิเดียไม่ไปเข้ากลุ่มเลย บิเดียมีเพื่อนแล้วค่ะนุ่นโอ้ บิเดียมานี่ เออ ตรงนี้ก็มีเรือค่ะนี่เรือเป็นเรือโมเดลเข้ามาให้ทุกคนชมดูค่ะเนี่ย โอ้มีตั้งหลายอย่างเลยนี่ค่ะ โอ้โหข้างในมีอะไรบ้างคะนี่ มีตั้งหลายแบบเลยค่ะ โน่นค่ะตรงนี้ก็มีน้ำไปเดียวไปดูสิ
ว้าว
ล่องเรือด้วยใช่ค่ะให้เด็กๆชมกันค่ะโน่น ล่องเรือก็มีเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้เป็นร้านขายเอปลาไหลลมควันค่ะ นี่ กับขนมปังค่ะหนึ่งชิ้นห้ายูโรห้าสิบเซนต์ค่ะนี่ โรเบิร์ตชอบมากค่ะปลาไหลลมควันค่ะโนนจะพากันลองค่ะ กับน้องหนุ่งหนึ่งน้องแฟรงค์ค่ะ ยังไม่เคยพากันลองชิมค่ะ นี่จ้ะร้านปลาไหลมีแต่ปลาไหลลมควันค่ะ อร่อยมาก อ่านี่ปลาซาบะก็มีค่ะ ก็นี่ค่ะปลาไหลค่ะนี่
เดี๋ยวลอง
ลองเลยค่ะ มีขนมปังด้วย เยอะแยะเลยนี่ค่ะ มีแต่ปลาไหลเลยค่ะ โรเบิร์ตได้มาแล้วค่ะ Even laten zien ปลาไหลลมควันค่ะ Even proeven Lekker of niet? นี่ให้โรเบิร์ตชิมให้ดูค่ะ โอ้โห Lekker อร่อยมากค่ะ แต่ว่ากินกินไม่ได้ค่ะ เออเลือดกำเดาไหลค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลนี่สามสิบเจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์เลยค่ะเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเลยค่ะหนึ่งกิโลค่ะ โอ้ เป็นยังไงหนุ่งนิ้งอร่อยไหม น้องนิ้งไม่เคยกินค่ะ ลองชิมดู อร่อยอยู่ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้คนนั่งค่ะ โอ้โหเขาพากันไปซื้อหอยแมลงภู่นี่ค่ะกำลังแกะกินเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปก็จะไปซื้อบ้างค่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนค่ะ นี่ถือมาแล้วค่ะ แถวนี้แหละค่ะ อ่าหนุ่งหนิงไปแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์มีเขาร้องเพลงกันค่ะ นี่ตรงนี้ แล้วก็จะมีน้ำขายอยู่ตรงโน้นก็มีค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นที่เขาต้มหอยแมลงภู่ค่ะขายค่ะเขาขายกล่องละสี่ยูโรค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะนี่ค่ะ มาสั่งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะกิ๊บซื้อปลาทอดค่ะ ชิ้นละสามยูโรค่ะ นี่ก็มีซอสด้วย โอ้ซอสนี่ค่ะ ซื้อไปทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ นี่น่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่สดๆเลยค่ะตักใส่กล่องกล่องละสี่ยูโรค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ หอมมาก โอ้ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่มากค่ะ เอาไม่มีอีก เออ นี่จ้ะ โอ้ชิมก่อน
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ช็อตป้าป้าโรเบิร์ตกินนี่แหละโคตรเท่
หวานมากเลย อร่อยไหมเล็กเกิดนะ หวานมากจะอร่อยมากตัวใหญ่มากนู่น โอ้ เล็กเลยอะ อร่อยไหม แกะได้ไหมลูก อ้าวสักตัวสิไหนดึงออกมา แต่บิเดียเขาชอบกินหอยนะ เอาอ้ำเลย ไม่ใช่อ้ำเปลือก <laughs> โอ้ตัวใหญ่เลยโชว์หน่อยค่ะ ว้าว อ้ำเลยลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใส่ปากหมดเลย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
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 Goed zo แต่แต่เขาชอบกินหอยแมลงภู่ต้มนะ Yummy เอย่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะโน่นเขาซ้อมเหมือนซ้อมกู้ภัยให้เราดูเลยค่ะโน่นไกลมากเลย ค่ะ อร่อยป่ะ พี่นุ้งนิ้งซื้อไอศครีมให้ค่
อร่อย
Already go to uh, La Venetia?
ะอ่ะรสอะไรนี่
Already go to La Venetia?
รสอะไรคะสตรอเบอรี่ใช่ไหมลูก
La Venetia, the, the,
อ๋อพากัน
the Italian uh, ice cream shop.
กินหอยเสร็จแล้วค่ะนี่บีเดียก็อยากกินไอศครีมค่ะ
Yeah, not good.
พี่นุงนิงก็จัด
You have to, you have to try one day.
ให้อันใหญ่เลย
Yeah.
รถไฟด้วยค่ะให้เด็กๆนั่งค่ะสี่โมงจะห้าโมงแล้วค่ะคนก็พากันกลับบ้านแล้วล่ะค่ะนี่เหลือแต่เด็กๆพากันนั่งรถไฟอยู่ค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็พากันไอ้นี่แล้วค่ะ เดินมาดูมาชมทะเลค่ะเดี๋ยวกิ๊บถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้ทุกคนชมกันค่ะ ทะเลก็ไม่มีน้ำหรอกค่ะนู่นเป็นมีแต่ไอ้นี่ค่ะ หาดก็มีอยู่นิดเดียวค่ะแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบิเดีย สวัสดีค่ะ บิเดียด้วยด้วยบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ